ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับผม ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันครับผมความยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วครับผม ดูสันครับ สันนี่หกมิลนะครับ ดูด้ามครับผม เป็นไม้ยุงทอง ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม สังเกตด้ามดีๆนะครับมีรอเก้าจุดให้ด้วยครับผม ให้เป็นมงคลให้เป็นมงคลนะครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับผมนะครับ ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูครับ ดูน้ำหนักครับผม น้ำหนักอยู่ที่เก้าขีดนะครับ มีซองใส่ด้วยครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ